Moment ที่บอกณเดชน์กับญาญ่าว่าหมากจะขอทริปเนี้ย react สองคนนั้นเป็นไง
เรื่องมันเกิดขึ้นที่สระน้ำบ้านพี่อิดคือคนที่อยู่ในรูปตอนนั้นเราก็แบบไปกินข้าวธรรมดา
อ่ะ
มีแต่ผู้ชายสามคน เหมือนณเดชน์อะถามมั้งพี่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราก็ถามว่า
แหมพี่เมื่อไหร่เหมือนมีคำถามมันเอ๊ะณเดชน์ยังไงอ่ะ
พี่เมื่อไหร่ ผมก็ถามกลับว่ามึงอะเมื่อไหร่ <laughs> ผมก็บอกไปเนี่ย ผมมีแหวนแล้วนะ ผมพร้อมแล้วแหละแค่หาโอกาสอยู่ ตั้งแต่วันนั้นน่ะมาถึงวันที่ขอน่าจะหกเดือนถึงแปดเดือน ผมไม่บอกใครเลยทริปเนี้ยพอใกล้ถึงแค่ประมาณ สองสาม เดือน ผมก็เลยฝากแบร์ไปบอกย่าให้หน่อย
อ่ะ
แล้วผมก็บอกกี้อะไรเงี้ย ก็ให้เตรียมตัว
กี้ว่าไงกี้ว่าไงกี้เป็นยังไง
นางก็ตื่นเต้นนางก็แบบอ้าจริงเหรอ นางพิมพ์อะไรมาไม่รู้เต็มไปหมด เออ จองตั๋วก็เรียบร้อยวางผมวางแผนกัน แล้วก็สุดท้ายกี้กับพี่ป๊อกก็ไม่ได้ไปจะได้
คือทุกคนตั้งใจว่าจะไปเซอร์ไพรส์ที่นั่น
จะไปเซอร์ไพรส์แล้วก็อยากจะให้คนที่สนิทจริงๆอ่ะได้อยู่ใน moment นั้นแล้วมันก็ยิ่งจะทำให้น้องแบบมีความสุขเซอร์ไพรส์ขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ได้อยู่ใน moment นั้น อ่า